ครับผม Ohm XenonRA นะครับศูนย์ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนมาตรฐานวันนี้ก็จะมารีวิวกับงานอัปเกรดติดตั้งนะครับ อันนี้ตอนกำลัง setting นะครับผมติดตั้งชุด Projector Link2 Premium Grade Ultra Matte นะครับใน Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะครับเนื่องจากปัญหาสำหรับคันนี้ลูกแก้วเดิมจะเป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ตัวเลนจะเป็นเลนขุ่นนะครับ หลอดฮาโลเจนที่11หลอดสีเหลือง ซึ่งปัญหาคือไม่สว่างนะครับคันนี้เลยต้องทำการอัปเกรดติดตั้งชุด Projector Link2 ใหม่เข้าไปนะครับผมจะให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับว่า Projector Link2 เป็น blue lens แท้นะครับมาพร้อมชุดหลอดซีนอน ชุดคู่กับ ballast นะครับ55 วัตต์ Link2 หลอดซีนอนนะครับจะเป็นหลอด special ที่ให้ความสว่างได้ถึง55 วัตต์ ชุดคู่กับโปรโมชั่น ballast 55 วัตต์นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูแสงกันใน option ที่ลูกแก้ว Link2 ทำได้แต่ลูกแก้วเดิมทำไม่ได้นะครับ สิ่งแรกเลยระยะ cut off นะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าของ Link2 จะตรงกว่ามากนะครับ แสงจะไม่แตกปลาย cut off จะคมมากๆเห็นไหมครับความคมชัด พร้อมปรับระดับตั้งไฟให้อยู่ในมาตรฐานนะครับและสิ่งที่2คือระบบไบซีนอนครับ สูง และต่ำในตัวทุก step นี้ลูกแก้วเดิมจะไม่สามารถทำได้แต่ Link2 ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับติดเร็ว มาเร็วไม่มี reload นะครับ แสงโฟกัสของไฟสูงจะเป็นสามเหลี่ยมซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเวลาใช้งานจริงๆระยะแสงปลายไม่ฟุ้งนะครับเห็นได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล โอเคระยะมุมกว้างก็จะกว้างมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบคันนี้ต่อก็ไว้ให้เป็นเกร็ดความรู้ครับว่าสำหรับการแปลงโปรเจคเตอร์ต้องปรับระดับตั้งไฟให้อยู่ในมาตรฐานก่อนจะติดตั้งและประกอบเข้าไปนะครับ สวัสดีครับ